สวัสดีครับ พบกับผม Four Star Gamer นะครับ เราอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition 0.15.0 นะครับ วันนี้ผมจะมาแจก seed เกาะลอยนะครับผม พิมพ์ตามผมเลยนะครับผม ครับผม ลบนะครับผม 13 นะครับ 78 นะครับผม 09 นะครับ 25 นะครับผม แล้วก็ 19 นะครับผม กดสร้าง world แล้วครับผม รอสักครู่นะครับผม ที่ที่เราเกิดจะเกิดบริเวณตรงนี้ใช่ไหมครับผม ให้ท่านผู้ชมครับนะครับ เกิดบริเวณตรงนี้นะครับผม ให้ท่านผู้ชมบินขึ้นนะครับผม บินมันจะเห็นรอบๆใช่ไหมครับผม บินขึ้นสูงๆนะครับผม ก็บินไปด้านหน้าครับผม บินไปเรื่อยๆครับผม ท่านผู้ชมจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ ท่านผู้ชมก็บินมาตรงนี้ครับ ด้านนี้ครับผม บินมาเรื่อยๆครับผม นี่ครับเกาะลอยครับ อยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมนะครับ นี่คือเกาะลอยนะครับ นี่เกาะลอย อันนี้บล็อกลอยนะครับผม เรายืนได้จริงครับผม เรายืนบนนี้ได้จริงครับผม นะครับ เกาะลอยครับผม จะพาดูบริเวณรอบๆนะครับผม ดูครับ นี่ครับบริเวณรอบๆด้านล่างครับ ดูรอบๆครับของเกาะลอยนะครับ แล้วไปดูด้านบนครับ ด้านบนจะมีต้นไม้ครับ ต้นไม้อยู่สองต้นนะครับผม ต้นไม้อะไรสักอย่างนะครับผม ดูด้านบนมีหมูอยู่หนึ่งตัวครับ เก็บซองมาครับ เพื่อนไม่มีครับ อยู่คนเดียวครับ ไม่มีเพื่อนครับ รู้สึกว่าเขาจะไม่มีเพื่อนครับ ตายซะ ไม่มีเพื่อน ตายซะ ก็ได้เนื้อนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ